สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์หยิบมาเล่าค่ะ คุณผู้ฟังคะ และแล้วตอนนี้เชื้อโควิดสายพันธุ์อังกฤษก็ถูกกล่าวถึงในสังคมไทยอีกครั้ง ท่ามกลางความวิตกกังวลของคนทั้งประเทศ จากการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่เรียกว่าเป็นคลัสเตอร์ สถานบันเทิงย่านทองหล่อ ส่งผลให้มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นในเวลาอันรวดเร็วค่ะ และก็กระทบให้กับบุคคลหลากหลายวงการ ทั้งนักการเมือง ดารา ไฮโซ นักกีฬา ผู้บริหาร และบุคคลที่เกี่ยวข้องในวงการอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งความน่ากลัวของเชื้อโควิดสายพันธุ์อังกฤษนี้ คือความสามารถในการแพร่ระบาดได้เร็วกว่าเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ปกติถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่าค่ะ เชื้อโควิดสายพันธุ์อังกฤษ หรือที่รู้จักกันในชื่อของ บี หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ถูกพบว่ามีการระบาดไปยังประเทศต่างๆแล้วทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ รวมทั้งประเทศไทย นับตั้งแต่ถูกพบครั้งแรกในประเทศอังกฤษ เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ความร้ายกาจของเจ้าโควิดสายพันธุ์อังกฤษนี้นะคะ สร้างความกังวลให้กับทีมนักวิทยาศาสตร์ทั้งในอังกฤษและในหลายประเทศทั่วโลกค่ะ ด้วยความสามารถของเชื้อที่สามารถแพร่ระบาดไปได้อย่างรวดเร็วกว่าชนิดก่อนหน้า และเกิดการกลายพันธุ์ที่น่าจะส่งผลสำคัญต่อเชื้อไวรัสชนิดนี้ อีกทั้งการกลายพันธุ์บางอย่างได้แสดงให้เห็นในห้องแลบว่าทำให้เชื้อชนิดใหม่นี้มีความสามารถทำให้เซลล์ติดเชื้อได้มากขึ้นค่ะสำหรับประเทศไทยเราเองนะคะ ได้มีการพบเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อังกฤษครั้งแรก เมื่อวันที่ สาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เองค่ะ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้มีการโพสต์แจ้งผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไว้นะคะว่า เป็นครอบครัวชาวอังกฤษที่อยู่ในสถานที่กักกันตัวที่รัฐได้จัดเอาไว้ให้ค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องนี้กลายเป็นคำถามใหญ่ของสังคม ว่าถ้าพบเชื้อในสถานที่กักกัน แล้วเชื้อนั้นหลุดรอดมาได้ยังไงคำถามนี้นะคะ มีคำอธิบายจากนายแพทย์เฉวตสรรนามวาท รักษาการผอ.กองควบคุมโรค กรมควบคุมโรค ได้มีการให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการจับประเด็นข่าวร้อนของทางช่องห้า โดยบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นการหลุดรอดออกมาจากสถานกักกัน เพราะแม้ว่าจะกักตัวครบ สิบสี่ วันแล้ว แต่มีผู้ติดเชื้อบางคนค่ะ ไม่มีอาการแสดงอาการใดๆออกมากว่าเชื้อจะฟักตัวก็พ้นระยะเวลา สิบสี่ วันไปแล้วก็มีค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา มีคนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเยอะมาก จึงทำให้โอกาสหลุดรอดนั้นก็มี และสามารถแพร่ต่อไปยังบุคคลอื่นๆได้ค่ะคำถามต่อมาก็คือในเมื่อการกักตัว สิบสี่ วันอาจจะไม่เพียงพอเราสามารถที่จะเพิ่มวันกักตัวมากกว่าเดิมได้หรือไม่ถ้าตามข้อมูลจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะคะได้มีการระบุเอาไว้ว่าระยะการกักตัว สิบสี่ วันนั้นเป็นระยะเวลาอย่างน้อยเท่านั้นค่ะซึ่งเชื้อที่มีการพัฒนาสายพันธุ์หรือมีการกลายพันธุ์นั้นสามารถที่จะฝังตัวอยู่ในร่างกายของมนุษย์ได้นานกว่านี้ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลอาจจะนานถึง ยี่สิบเอ็ด วันกว่าจะแสดงอาการออกมาก็ได้ค่ะคราวนี้เหตุผลที่ทั่วโลกทำไมถึงใช้เกณฑ์กักตัว สิบสี่ วันเป็นระยะเวลาตามมาตรฐานสากลนั้นก็เพราะว่าหากกักตัวนานกว่านั้นนะคะจะส่งผลต่อสุขภาพจิตและสภาวะทางอารมณ์ของผู้กักตัวในระยะยาวได้นั่นเองค่ะการระบาดในระลอกนี้นะคะแม้ในใจของทุกคนในสังคมจะรู้ดีว่าต้นตอของการระบาดในระลอกนี้คืออะไรแต่นาทีนี้นะคะก็คงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการหันมาตั้งการ์ดดูแลตัวเองกันอีกครั้งค่ะการหมั่นล้างมือสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องเว้นระยะห่างทางสังคมจึงยังเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนคนที่ติดเชื้อไปแล้วนะคะอันนี้เราไม่อยากถือโทษโกรธกันอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้หายได้โดยเร็วไวขอเพียงสิ่งสำคัญค่ะที่คุณจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมให้ได้ก็คือการเปิดเผยไทม์ไลน์สถานที่ที่คุณไปเพื่อให้ผู้อื่นที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันได้ระมัดระวังตัวรวมถึงเป็นการจำกัดพื้นที่การแพร่กระจายของเชื้อในครั้งนี้ได้อีกด้วยอีกทั้งนะคะยังเป็นการช่วยลดการทำงานหนักให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์อย่างนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะมีคนคนหนึ่งนะคะเขาพูดว่าถ้าเปิดเผยไทม์ไลน์ครอบครัวของเขาก็แตกแยกสิอันนี้นะคะอยากให้มองว่าเป็นความคิดที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของสังคมเลยนะคะคือไม่ผิดนะที่คุณจะไปเที่ยวที่ไหนแต่ช่วยรับผิดชอบต่อสังคมในหมู่มากด้วยอย่าให้ความคิดที่เห็นแก่ตัวความขี้ขลาดของการกระทำว่าแอบครอบครัวไปทำอะไรมาต้องทำร้ายผู้อื่นที่เขาไม่เกี่ยวข้องด้วยนะคะการออกมายอมรับต่อสังคมคือสิ่งที่แมนที่สุดในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ